ครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันศุกร์ที่ 26 ธันวา 2568 มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง เบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันพุธพี่น้อง เลขบนมันออก 892 เลขล่างก็คือ 48 บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าแต่เลขวิ่ง เข้าแต่เลขวิ่งสอง จับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงฝั่ง หมดแฮงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หมดแฮงหมดกำลังก่อน เลขออก 48 ของเพิ่นเป็น 38 เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นซ้ำ 92 ก็มีแต่ 28 บ่เข้าซ้ำพี่น้อง บนล่างผิดอย่างละแต้มหนึ่ง บ่ได้ผิดหลวงผิดหลายเนาะ โอ้ย เป็น 38 28 จั่งซั้นไคแน่ 8 ไปอยู่หลักร้อยพุ้น เพราะว่าเลขมันออก 892 บ่เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เอาใหม่ แก้มือใหม่มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งนี่ มีเข้ามีหลุดหมดเลยพี่น้อง จากในสำนักใดก็ได้ 26 เด้อพี่น้อง มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งนี่ ลาว บนล่าง 5 5กับ1เน้น5จับคู่52 54 56 57 58 14 16 17 18ส่วนเลข3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ 957 816 ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ 57 61 โอ้ย จุดติดกันเลย พี่น้องเอ้ย เอา วันศุกร์ที่ 26 ธันวา 2568 ลาวเลขมีที่มา บนล่างเพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 1 เพิ่นเน้น 5 52 54 56 57 58 14 16 17 18 เพิ่นเน้น 57 กับอัน 16 เน้นทั้งติด 5 ติด 1 ส่วนเลขสามตัวนี่ 957 816 อ่ะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา คันมักก็จั่งจัดเนาะพี่น้อง บ่มักเฮาก็ผ่านเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอามันๆ กันพี่น้อง มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ใกล้ปีใหม่แล้ว เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 เด้อ สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม